สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่เลยครับ
ซองสีดำเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะคะพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
มันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าซองสีแดงนะคะพี่น้อง อันนี้
ใช่ครับ
ถ้าคนกินเผ็ดไม่เก่ง แนะนำแบบให้ลองซองสีดำก่อนเนาะ
นานๆ กินทีนึงนะครับ พี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากกินพี่น้อง มาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้อง แล้วก็กินไส้กรอกทอด แล้วก็ผักสลัดนะครับพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ มาพี่น้อง เผ็ดๆ ด้วยกันครับวันนี้
นี่นะคะพี่น้อง
นานๆ ก็อยากกินพี่น้อง
เส้นมันอร่อยนะคะพี่น้อง
ใช่เนาะ เส้นจะอร่อยกว่ามาม่าอันอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เส้นมันเหนียวนุ่มพี่น้อง แต่ก็มันจะเผ็ดนิด
ซองมันใหญ่นะคะพี่น้อง ซองเดียวก็ได้เยอะแล้วเนาะ เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ โอ้ พี่น้อง
นี่นะ
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าสีแดง มันก็เผ็ดอยู่นะ
มาม่าเผ็ดเกาหลีมาอีกแบบหนึ่งเนาะ เห็นคนอื่นเขากินเนาะ เป็นสีลำพี่น้อง เส้นลำเนาะ โอ้ เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน อ่ะ พี่น้อง มาหาพี่น้องกินข้าวซอย เอาต่อเผ็ดเผ็ดเมืองเกาหลี อันวางหันน่ะเนาะ เมืองเฮาเกาหลีนี่เขาฮ้องหยังวะ เกาหลีอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ มานี่นะ
เผ็ดนะคะพี่น้อง แต่มันไม่เผ็ดมากเนาะ
อ่าฮะ แบบนี้มันก็เผ็ดแบบกำลังอร่อยเนาะ ครับพี่น้อง
ที่มันเพิ่งออกมาใหม่ ที่มันเส้นมันเป็นสีดำอะ มันหน้าตา
ยังไม่มาถึงนะ
ยังไม่ค่อย ต้องสั่งในลาซาด้าอย่างนั้น มันไปหาแบบที่มันเพิ่งออกมาใหม่นะคะพี่น้อง แต่มันไม่มี ก็เลยเอามาแบบซองสีดำเลยนะคะ เส้นมันเหนียวนุ่มนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ คนเราความชอบความต้องการไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนก็จะแบบเห็นกินแต่อาหารบ้านๆ ก็น่าจะเบื่ออะไรเงี้ย แต่ว่าคนเรามันเราถนัดแบบนี้เนาะ เราชอบกินแบบนี้ ชอบอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยพี่น้อง แต่ว่ามันเหมือนแบบอย่างที่แลงว่าแหละ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบแบบกินแบบ ไม่ว่ากันพี่น้อง เอาแบบที่เราถนัดเนาะ ไม่ว่าเราจะทำหรือว่าคิด แบบที่เรากินแล้ว คิดแล้ว พูดแล้วมีความสุขพี่น้อง เราอย่าไปทำตามความต้องการของคนอื่น ทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้องเนาะ เราจะให้คนอื่นมาทำตามที่เราอยากเป็นอยาก อันนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันพี่น้อง
ถือว่าเผ็ดอยู่นะ เผ็ดก็ไม่เท่ามาม่ามาเลเซียค่ะพี่น้อง มันสุดยอดมาก ถ้าเคยกินมาม่ามาเลเซีย มากินมาม่าเกาหลีก็ไม่เท่าไหร่แล้ว ความเผ็ดเนาะ
ใช่ครับ คนเราทุกคนที่มันไม่มีใครแตกต่างใครพี่น้อง ไม่มีใครสูงใครต่ำกว่าใครครับพี่น้อง เท่ากันหมด ตอนคลอดกับตอนตายนี่เหมือนกันหมดพี่น้อง คลอดก็เหมือนกัน คลอดออกมาก็ไม่มีใครเอาอะไรมาสักอย่างพี่น้อง ตายก็เหมือนกัน เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างพี่น้อง ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของใครพี่น้อง ถ้าเราแบบฟังแล้วหรือว่ามันไม่มีความสุข ไม่ต้อง ถ้ามันไม่ใช่แบบดี ไม่ต้องไปฟังมันพี่น้อง บางคนเขาแบบ เขาพูดให้เราแย่ แต่ถ้าเรามองไม่ออก ฟังไม่เป็น ก็แต่ทำตามเขา เราก็จะไม่มีวันมีความสุขพี่น้อง เอาแบบสบายสบายพี่น้อง ทำแบบสบายสบาย แบบให้คนรอบข้างเรามีความสุข
แซ่บจริงๆ นะพี่น้อง มันเผ็ดเหรอ
เผ็ดอยู่
ไม่รีบฟังดีกว่า
ที่แลงพูดไปก็ไม่มีใครว่าแลงหรอก <coughs> แลงก็ไม่ได้ว่าใครพี่น้อง ว่าพูดแบบคิดได้ แล้วก็พูดออกมาพี่น้อง
ผมเลย อร่อยมากนะคะพี่น้อง เผ็ด ใช่ครับ แต่อร่อยมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ